สวัสดีค่ะ มื้อนี้แม่บรรก็สิมาเบิ่งมาขายเห็ดอีกคือเก่าล่ะจ้า มาเบิ่งเห็ดกันเนาะจ้า ว่าเห็ดเฮาสิงามบ่มื้อนี้จ้า จ้า มื้อนี้เห็ดเฮาก็มาแล้วเด้อจ้า มันก็สิอยากมืดๆแหน่เด้อจ้ามื้อเนี่ย เพราะว่ามันครึ้มคือฝนสิตกนี่ล่ะจ้า เห็ดบ่รู้ว่าเข้ากล้องแล้วสิงามบ่ ถุงใหญ่ๆเลยจ้า เห็ดจ้าเห็ด ขายเห็ดไปนำเลี้ยงหลานไปนำจ้ามื้อเนี่ย งามบ่จ้างามบ่ เลี้ยงหลานน้อย ทั้งดื้อทั้งมึนพี่น้อง
ฉันไม่อยากสัตว์อัพเทสี ฉันไม่อยาก ก็ออกไปจากอะไรค่ะ
ร้องเพลงให้ฟังได้บ่
บ่ได้
คือบ่ได้
ฮะ
ร้องเพลงให้ฟังแล้วเป็นหมู่กันมาโดนแล้วอ่ะ
ร้องบ่เป็น
ที่ยายแต่งเพลงให้นะลองดูเป็นหมู่กันมาโดนแล้วอะ เร็ว
ร้องไม่เป็น
จำไม่ได้แล้ว ว่าสิปั้นนักร้องน้อยพี่น้อง บ่เอาเลย แต่งเพลงให้ตั้งหลายเนี่ย แต่งเพลงให้เป็นสิบสิบเพลงหวังสิปั้นเด็กน้อย ใจบ่มัก แต่แม่บรรมัก ก็เลยได้อีเฒ่าร้องเองเลย อีน้อยบ่ร้องให้ เดี๋ยวเฮาสิมาล้อนะจ๊ะล้อเด็กน้อยคนนี้ร้องเพลงว่าสิล้อได้บ่ถ้ามาฟังกันเนาะค่ะ ว่า
แล้วก็ร้องด้วยแซ่
เอาเป็นหมู่กันมาโดนแล้ว
บ่มี
แววว่าสิผิดใจ กัน เฮาบ่นึกบ่ฝัน ว่าเพื่อนกัน
สิแอบ
สิแอบมากินของกัน หมู่ที่เฮาไว้ใจ กับแฟนที่เฮาจริงใจ แอบไปคบกันตอนไหน เฮาบ่ฮู้เลย สู่ไปคบกันตอนไหน เฮ้อ สู่เคียกูทิมตอนใด เฮ้อ กูมาคือเสียใจแท้น้อ ขอให้สูฮักกันยืนยาว สูอย่าเศร้าคือกูตอนนี้ ฮักอีหลี กูยอมหลีกทาง สูเขี่ยกูถิ้มตอนใด หือ สูเขี่ยกูถิ้มตอนใด หือ โอเค
ฝากกดไลค์กดกระดิ่งติ๊งติ๊งติ๊งให้หน่อยนะคะ
เออ ว่าดีๆ
อ่ะ
โอ้
ค่ะ
เดี๋ยวใหม่ เอาใหม่ เอาใหม่ สวัสดีค่ะใหม่
สวัสดีค่ะ
โอเค